โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นคลิป special for เราคนเดียวก่อน เพราะว่าจริงๆพี่ก็อยากอัดคลิปแบบ เอ่อ สอนเด็กๆทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าพี่ไม่ทันจริงๆ จริงๆอัดไปแล้วนะ แต่ว่าแบบอัดแล้วฟังตัวเองพูดแล้วมันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าพี่จะพยายามอธิบายแล้วที่สุด ถ้าเกิดไม่เข้าใจ สามารถ list คำถามมาได้เลย กี่ข้อพี่ก็จะตอบ แต่ว่าพี่ขออัดคลิปให้ดูก่อน เพราะว่าพี่นึกไม่ออกว่าพี่จะส่งสไลด์หรือว่าทำข้อสอบ หรือว่าแสดงวิธีทำยังไงให้แบบเรานึกภาพตามออกอะเพราะว่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันแอบยากนิดนึงแบบเหมือนถ้าเราไม่เข้าใจเลยอะมันจะทำไม่ได้เลยจริงๆ แล้วพี่เข้าใจด้วย เพราะว่าพี่ก็เคยทำไม่เป็นมาก่อนเหมือนกัน โอเค เวลาเราดูแผนที่แบบเนี้ยเอ่อระบบพิกัดบนแผนที่อะมันจะไม่ได้มีเฉพาะพิกัดกริดหรือว่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ มันจะมีทั้งสองอย่างในหนึ่งแผนที่เลย ซึ่งเราก็ต้องมาดูตรงขอบตรงนี้ เราจะเห็นอันที่มันเขียนเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่เป็นองศากับลิปดาแบบนี้ ซึ่งในสรุปพี่ก็เห็นไปแล้วแหละว่าองศาลิปดาแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพิกัดทางเอ่อทางภูมิศาสตร์ ก็คือจะออกมาเป็นองศาลิปดาฟิลิปดา แต่ว่าเวลาที่เราดูแผนที่กันจริงๆอ่ะมันไม่มีใครจินตนาการออกเนอะว่าเราอยู่บนองศาที่เท่าไหร่ของโลก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการบอกระบบพิกัดแบบที่เป็นระบบพิกัดกริดด้วย ก็คือเป็นกริด ยู ที เอ็ม ทหาร เอ่อไอ้มันจะมีกริดอยู่สองอย่าง คือกริดแบบ ยู ที เอ็ม คือกริดแบบที่คนทั่วไปใช้กับกริดแบบทหาร ซึ่งทหารเขาก็จะไม่เปิดเผยรายละเอียดตรงนี้เนาะ ก็คือเขาจะแบ่งแบ่งของเขาไปเพราะว่าเอ่อระบบกริดทหารเนี่ยถ้าเปิดเผยต่อสาธารณชนก็ลองคิดดูว่าแบบอะไรที่เราสามารถบอกตำแหน่งได้แบบแม่นยำมากๆ มันจะส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศขนาดไหน เพราะฉะนั้นกริดที่เราจะได้เรียนก็จะเป็นกริด ยู ที เอ็ม ซึ่งก็จะสเกลใหญ่กว่า เวลาเราดูใช่ไหม มันก็จะมีตรงบล็อกตรงปลายสุดตรงนี้ที่เป็นแบบภูมิศาสตร์ แต่เราไม่ต้องไปสนใจมัน ให้เราสนใจบล็อกตรงนี้ มันจะเป็นจุดแรกตรงเนี้ยที่มันจะมีเลขอันนี้อยู่บอกอยู่ ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยมันคือระบบที่ใช้กันทั้งโลกเลยนะ ก็คือมันจะบอกว่าเราอยู่บนเมตรที่เท่าไหร่ของโลก ซึ่งพี่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาเริ่มนับศูนย์กันตรงไหน แต่ว่าพี่รู้แค่ว่า ไทยเนี่ยอยู่ประมาณแบบไม่แน่ใจเหมือนกันอะไทยอยู่ประมาณแบบเก้า เก้ากว่าๆอย่างเงี้ยเก้า เก้าล้านกว่าๆหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เอ้ยเก้าแสนกว่าๆกับประมาณนั้นอยู่เก้าแสนกว่าๆเมตรเหนืออยู่หกแสนกว่าๆเมตรทางทิศตะวันออก อืมใช่ แต่ไม่รู้นะว่าเขานับจุดเริ่มกันไหน เราไม่ต้องสนเราไม่ต้องมาสนใจเขาหรอก แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องดูว่าจุดในแผนที่ที่เราได้มา มันคือเท่าไหร่ เหมือนอันเนี้ยเขาบอกมาเป็นเก้าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ M เหนือ ก็คือเราอยู่ทางเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน เมตร ทางฝั่งเหนือ แล้วทีเนี้ยจะเห็นเลขตรงนี้ใช่ไหมที่มันเป็นเลขสิบสี่ เออใช่ มันจะมีขีดตรงนี้อยู่ ขีดตรงเนี้ยมันคือพิกัดทางภูมิศาสตร์นะ พิกัดภูมิศาสตร์ โอ้ยเขียนยากจัง พิกัดทางภูมิศาสตร์ แต่เราไม่ต้องไปสนใจมัน สิ่งที่เราสนใจเวลาเราดูแบบ ยู ที เอ็ม คือเราต้องสนใจตัวเลขที่บอกแต่ละบล็อก โอเค แล้วหลังจากนั้นไอ้ตรง สิบสี่ ตรงเนี้ย เราไม่ได้แบบไม่ใช่หมายถึงว่าแบบอันนี้คือเมตรที่สิบสี่นะ คือให้เราเอาไปแทนตรงตัวเลข สิบสาม ตรงนี้ที่มันเด่นออกมาจากตรงเนี้ย เข้าใจไหม ตรงนี้ก็จะเป็น เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมตรเหนือ อันนี้ก็ เก้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมตรเหนือ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนแบบจนครบ ซึ่งโดยปกติเนี่ยแผนที่สเกลเท่านี้แผนที่สเกลอันนี้น่าจะหนึ่งต่อห้าหมื่นป่ะ ไม่น่าจะหนึ่งต่อห้าหมื่นอย่างเงี้ย เออมันก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ บล็อก ใช่ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ บล็อก จากล่างขึ้นบน เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบ บล็อกอะไร เมาละแป๊บนึง โอเค มัน มันจะมีประมาณ ไม่แน่ใจรู้สึกว่าประมาณ ยี่สิบห้า บล็อกจากล่างขึ้นบน แล้วก็ เอ่อ จากซ้ายไปขวา อันนี้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบเจ็ดลบสิบเอ็ด เท่าไหร่อ่ะ กี่กี่บล็อกวะ นับไม่ถูกเหมือนกัน ก็จะมีประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บล็อกเหมือนกัน ใช่ ซ้ายขวา ใช่ไหม ใช่ เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ แต่ว่าอันนี้จะ special นิดนึง คือเขาจะบอกฝั่งที่เป็นไม้ทะเลมาด้วย แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจ แล้วทีนี้สมมุติว่าเราอยากรู้พิกัดอะไรสักอย่างหนึ่งบนแผนที่เราจะทำยังไง สมมุติเราอยากรู้พิกัดของ เอาอะไรง่ายๆกันเนาะ บ้าน บ้าน หาพี่หาสัญลักษณ์ไม่เจอเลยวะ อันนี้ อันนี้ วัดป่าระกำเหนือ วัดป่าระกำเหนือ ใช่ เราก็ลากเส้นลงมาอย่างนี้ จากจุดตรงเนี้ยที่เราเห็น เราต้องลากจากสัญลักษณ์ที่เราเห็นนะ น้องเห็นตรงนี้ไหม ที่มันจะเป็นสัญลักษณ์วัดอยู่อะ ใช่ เราต้องลากจากตรงนั้นนะ ไม่ใช่แบบลากจากตัวอักษร <laughs> ไม่ได้นะ ต้องลากจากตรงที่เป็นวัด แล้วเราก็ลากจากตรงที่เป็นวัดเนี่ย ไปจนถึงสุดขอบเลย แต่ว่าในข้อสอบจริงเขาไม่ให้ทำอะไรยากๆขนาดนี้หรอก พี่บอกเลยแบบข้อสอบจริงง่ายกว่านี้เยอะมากๆๆๆคนละดีกรีกันอะ <laughs> แล้วเราก็มาดูพิกัดที่ เอ้ย หายไปไหนวะ เออ เส้นอยู่ตรงนี้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องแบ่งพิกัดกริดของเราให้มันเป็น สิบคูณสิบ ทำไมต้องแบ่งเป็น สิบคูณสิบ จริงๆเราแบ่งเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่พี่แนะนำให้แบ่งเป็น สิบคูณสิบ เพราะว่ามัน มันแบบมันชัวร์สุดแล้วอะ แบบสิบช่องคูณสิบช่องอะ แล้วมันหารลงตัวใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งบล็อกอะมันจะเป็น หนึ่งบล็อกมันจะเป็นเท่าไหร่วะ มันอัพทีละเท่าไหร่อะ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ก็อัพทีละหนึ่งพันเมตร มันก็จะแบบพอดีกัน อืม ใช่ ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาหารลงตัว แล้วมันจะง่ายที่สุด คือให้มันหารแบบเลขด้านหลังลงตัว เหมือนถ้าเป็นแบบ ลิปดาฟิลิปดาอะไรนั่นอะเขาให้หารเท่าไหร่หกใช่ไหมให้หารหกแล้วมันก็จะบอกออกมาได้เป็นเลขลงตัวเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งองศาเท่ากับหกสิบฟิลิปดาไงแต่อันเนี้ยหนึ่งเมตรมันเท่ากับหนึ่งพันเมตรเอ้ยหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับหนึ่งพันเมตรเออใช่ก็เลยให้ให้หารเป็นแบบนี้มันจะได้เลขออกมาสวยอืมแต่จริงๆเราอยากหารเท่าไหร่ก็หารได้นะแล้วแต่ความสามารถของเราเลย ซึ่ง จริงๆมันจะมีหลักการในการแบบต้องมานั่งวัดเซนใช่ไหมตรงนี้ว่าเท่าไหร่แต่พี่จะบอกว่าในห้องสอบอะไม่มีใครเขามานั่งวัดเซนกันหรอกแบบเขาไม่ได้เอาเป๊ะขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้นอะเราอะทำอะไรที่มันแบบเร็วที่สุดดีกว่าเหมือนพี่อะพี่ก็ไม่ได้นั่งวัดพี่ก็ไม่ได้นั่งวัดเซนเหมือนกันพี่ก็นั่งแบ่งไปเลยสิบช่องแบ่งยังไงก็ได้ให้ได้สิบช่องเท่าเท่ากัน แบ่งไงวะ อืมเหมือนอันเนี้ยก็แบ่งให้มันได้ห้าช่องใช่ไหม อย่างเงี้ยแบ่งไป ไม่ต้องเป๊ะมากแต่ว่าเอาให้แบบเอาให้มันไม่ไม่น่าเกลียดเกินอะนะแต่ว่าที่จะบอกว่าคนตรวจข้อสอบเขาไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้นเขาแบบ อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องเป๊ะไม่เป๊ะแล้วก็ ถ้าไปนั่งวัดระยะอยู่ก็ก็ดีถ้าเวลาเหลือก็นั่งวัดเอาก็ได้ระยะแต่ว่า เออเป็นพี่พี่ไม่ทำ อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเกินแบบ คือแบ่งอย่างก็ได้ให้มันได้สิบช่องเท่าเท่ากันพอดีอะแล้วเราอะค่อยมานั่งดูว่าสิ่งที่เราตัดไปตรงเนี้ยมันอยู่แบบช่องที่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ต้องแบ่งก่อน เออถ้าถ้าเราดูคลิปนี้ คือพี่อาจจะถามพลางๆละกันระหว่างที่กำลังนั่งคิดเส้นไอ้นี่อยู่ คือพี่อาจตั้งใจว่าแบบจะเปิดติวเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าแบบเออพี่พี่ก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นแต่ว่าพี่อยากเปิดจริงๆนะก็แบบไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าถ้าเราลงไปอ่ะจะมีคนมาติวกับเราหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีก็น้องก็เป็นคนแรกที่เรียนกับพี่แบบคลิปแบบนี้แบบเรียนออนไลน์แบบนี้ นอกจากนั้นก็คือเพื่อนพี่หมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูคลิปนี้จบก็ได้โปรดคอมเมนต์หรือแบบ พิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่งแบบบอกว่าแบบสอนดีไหมอะไรยังไง ถ้าเกิดพี่สอนไม่ดีพี่ก็จะยังไม่สอนก่อน แต่ว่าถ้าเกิด น้องคิดว่าแบบโอเคแล้วก็ ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวพี่อาจจะลงคลิปเอ้ยพี่อาจจะพี่อาจจะเปิดติวสอน เด็กๆทุกคน เพราะว่า เพราะเรื่องนี้ยากจริงๆ เข้าใจทุกคนที่ทำไม่เป็นพี่ก็พี่ก็กว่าจะได้แบบนี้ก็นานมากเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ประมาณนี้ให้แบ่งแบ่งได้ห้องเท่าๆกันแบบนี้ แล้วก็ดูกันอีกรอบนึงว่าจุดที่เราหาเมื่อกี้มันอยู่ที่ตรงไหน อ่า ซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันจะเป็น มันจะเป็น เท่าไหร่นะ ตรงนี้มันคือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามานั่งมากันตรงนี้กันดีกว่า อันนี้มันเป็นหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ก็ต้องเป็นหกสองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เมตรตะวันออก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ เก้าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม ก็แปลว่าต้องเป็น เก้า เท่าไหร่อะ ก็เก้าหนึ่งสามเหมือนเดิมใช่ เราก็ดูบล็อกนั้นเลย เก้าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมตรเหนือ แล้วจากนั้นเราก็มานั่งนับว่ามันอะขึ้นมาจากบล็อกที่เราเห็นอะเท่าไหร่ เหมือนอันเนี้ยมันจะคือ เก้าหนึ่งสาม มันอยู่ตรงนี้ ของเราอะมันขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหม เก้าสองห้า มันอยู่ตรงนี้ ของเรามันก็เลยขึ้นมาบล็อกหนึ่งใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ต้องหาเลย ตรงเนี้ยมีทั้งหมดสิบช่อง สิบช่องตรงนี้เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ใช่ไหม ใช่ เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร แปลว่า หนึ่ง บล็อกเท่านี้ หนึ่ง บล็อกตรงเนี้ยต้องเท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร ใช่ปะ เพราะว่ามันคือ หนึ่งพัน หารสิบ ทีนี้เราก็เอาไปบวกเลย ก็บวกกับ หนึ่งร้อย เมตร เข้าไปก็จะเป็น หกสองห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เมตร ตะวันออก ส่วนอันนี้เราก็นับขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ก็จะเท่ากับ เก้าหนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ เมตรเหนือ ประมาณนี้ แค่นี้เลยจบ แล้วตอนที่เราตอบคำถามเขาเราก็ตอบว่า เก้าหนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ เมตรเหนือ กับ หกสองห้า เอ้ย หกสองห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ เออ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เมตร ตอนออก แค่นี้จบ เข้าใจไหม ถ้ายังไม่เข้าใจถามได้เลย ถามได้แบบกี่คำถามก็ได้ พี่พร้อมที่จะตอบ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ เดี๋ยวพี่อัดคลิปใหม่ก็ได้ <laughs> แต่ว่าแบบถ้าให้พี่เขียนอธิบาย พี่นึกไม่ออกว่าพี่จะเขียนยังไงให้เราเข้าใจพี่เหมือนกัน แบบมัน มันก็อธิบายยากนิดนึง ขนาดพี่พูดพี่ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเค ขอบคุณมากที่ตั้งใจฟัง ถ้าเข้าใจพิมพ์ไว้เลย พี่เผื่อว่าแบบพี่จะได้เปิดคอร์สสอนเด็กๆทุกคน หมายถึงทุกคนจริงๆนะ แบบสอนฟรีทุกคนจริงๆ พรุ่งนี้ใน Open Chat แต่ว่าถ้าน้องไม่เข้าใจ พี่ก็จะไปพิจารณาตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปฝึกพูดให้รู้เรื่องก่อน แล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยพี่ค่อยสอนอีกที <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ